พบกันอีกแล้วครับพี่น้องทุกท่าน @ukrit.s ทรัพย์มีสวัสดีครับผมนะฮะวันนี้ก็มีเรื่องราวมาพูดคุยแบ่งปันกันเหมือนเช่นเคยนะครับ แต่ ไม่ใช่ต้นตาลต้นนี้นะที่ปลูกในกระถาง ตาลต้นนี้ฮะยังไม่มีเวลา บริหารจัดการ ระบบรากเขา นะนี่รากฝอย ขึ้นมาขนาดนี้ นะครับ ประเมินได้ว่าด้านล่างนะครับรากเมนเนี่ย ดันลงไปข้างล่างก็เลยทำให้ตรงนี้ขยับตัวขึ้นมานะครับ แต่สิ่งที่ผมนะครับ อยากจะแบ่งปันและนำเสนอว่าในเรื่องของการทำบอนไซเนี่ยนะครับ มันมีสิ่งเล็กนะฮะเกิดขึ้นนะฮะไม่ใช่เป็นสิ่งเล็กน้อยที่ไม่ได้มีความสำคัญเลย แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมมองว่ามันเป็นเรื่องสำคัญนั่นก็คือมิตรภาพ ของการ ทำไม้บอนไซนะครับ พูดคุยแบ่งปันกัน นะก็ทำให้เกิดมิตรภาพดีๆเกิดขึ้น อย่างผมเนี่ยนะครับ ผมก็มี โอกาสได้รู้จักน้องชายท่านหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ ช่อง โอ๊ต Channel นะครับ อยู่ที่ ภาคใต้ นะฮะจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็มีการพูดคุยส่วนตัวกัน นะครับ ผมก็ได้รับ นะครับของฝาก ใน ตะกร้าในกล่องนี้นะแต่กล่องนี้ผมฉีกออกแล้วนะ ของฝากที่ น้องโอ๊ตนะฮะโอ๊ต Channel นี่แบ่งปันให้มานั่นก็คือ เป็นมะพร้าวก้านส้มเนี่ยผมยังไม่ได้แกะออก <laughs> เพิ่งส่งมาถึงนะครับ พร้อมกับพันไม้นะครับ2ต้นด้วยกันนั่นก็คือ เงาะโรงเรียนนะครับ จากอำเภอนาสารเนาะ ต้นแท้ๆนะฮะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี เดี๋ยว จะนำไปปลูกลงสวน นะครับส่วน มะพร้าวก้านส้มโอ้โห มองทะลุตาข่ายดำเข้าไปนี่สีสันแสบตาเหลือเกิน น้องโอ๊ตเอ้ย นะฮะขอบคุณมากๆเลยน้องชายที่น่ารัก นะฮะ แบ่งปันพันไม้มาให้เลี้ยงดูต่อ นะครับ ก็คือมิตรภาพดีๆมันเกิดขึ้นแบบนี้แหละครับพี่น้องทุกท่านก็เลย นำเรื่องราวดีๆตรงนี้มาแบ่งปัน พี่น้องกัน นะฮะ ความจริงใจ นะครับ มอบให้กันเสมอมิตรภาพเกิดขึ้นได้ทุกเรื่องราว นะครับ ยิ่งเรื่องบอนไซนี่พูดคุยแบ่งปันกันเนาะพี่น้องทุกท่าน เอาละ เรื่องเล็กๆน้อยๆ นำมาฝากแต่ยิ่งใหญ่เสมอนั่นคือมิตรภาพ การทำไม้บอนไซท้ายนี้อุกฤษเอ่ยคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับผม